สวัสดีครับ ผม X Wellness Hub คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการสั่งซื้อสินค้าใน Line Shopping หรือว่า Line My Shop กันครับ สำหรับท่านไหนที่ไม่เคยสั่งซื้อสินค้านะครับในออนไลน์เนี่ยไม่ต้องสงสัยไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ สามารถเปิดมือถือ เปิดแท็บเล็ตของท่านเนี่ยแล้วก็ดูไปพร้อมกันทำไปพร้อมกันได้เลยครับทำได้แน่นอน สำหรับในช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นช่วงของการสั่งซื้อโดยใช้วิธีการ ที่ใช้กันตลอดอะทุกวันนี้ก็ยังมีการใช้งานนะครับ ก็คือการโอนเงิน ส่วนใน part ที่สองเนี่ยก็คือการสั่งซื้อโดยใช้บัตรเครดิต หรือว่าใช้ Rabbit Line Pay สามารถเลือกดูนะครับตามเงื่อนไขที่ท่านอยากจะดูได้เลย โดยที่สามารถเลื่อนไปได้ใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปเนี่ยมันจะมี tag time นะครับอยู่อยู่สามารถกระโดดไปได้เลย สมมติท่านกดว่าอยากจะดูแบบโอนเงิน ก็ดูเฉพาะช่วงแรก สำหรับท่านอยากที่อยากจะดูแบบใช้บัตรเครดิต ใช้ Rabbit Line Pay ก็กดไปในดูในช่วงหลังแบบที่ท่านใช้ได้เลยครับ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกนะครับให้ท่านเปิดแอปพลิเคชัน Line ของท่านขึ้นมานะครับ แล้วเปิดไปที่ Line ไอ ดี นะครับ Wellness Hub ก็คือ Line Official ของ Wellness Hub แล้วดูแถบด้านล่างนะครับ มันจะมีเขียนว่า Main Menu ให้กด Main Main Menu นะครับ พอกดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้สังเกตนะครับ มันจะ list มี rich menu ขึ้นมา ให้ท่านกดไปที่ปุ่มที่เขียนว่า My Shop สีเขียวๆนะครับ อ่าทีนี้พอกดเข้าไปที่ My Shop ปุ๊บเนี่ย อันนี้คือหน้าตา ของร้านค้า Wellness Hub เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ลองเปิดเปิดลองดูนะครับ จากบนลงล่างเนี่ยสังเกตนะครับไอ้แถบที่กำลังเลื่อนๆอยู่เนี่ย อันนี้มันเป็นแถบโปรโมชั่นของ Line Shopping นะครับ สามารถคลิกไปดูรายละเอียดได้เลย มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา อ่าเลื่อนลงมาอีกสักหน่อยปุ๊บในแถบ Product เนี่ย มันก็จะเป็นกลุ่มสินค้าแล้ว กลุ่มสินค้าเนี่ยอยากจะรู้ว่ามีอะไรบ้าง ให้กด See All นะครับ สังเกตไหม See All ที่อยู่ตรงข้างล่างเล็กๆนะครับ พอกด See All ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บว่ากลุ่มสินค้าโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆ อ่าทีนี้ผมสมมุตินะ เราจะเลือกซื้อสินค้าจากอย่างแรก คือเลือกที่กลุ่มสินค้าก่อนอ่าสมมุตินะครับ ไปเลือกที่กลุ่ม e-book อ่าในกลุ่ม e-book ก็จะมีหนังสืออยู่สองเล่มคือ อ่าด้านซ้ายคือสีเขียวๆคือความลับชะลอวัยด้านขวานะครับก็ฮอร์โมนเพื่อชะลอวัย สมมติเราสนใจด้านขวานะครับเราก็คลิกไปที่ด้านขวา ปึ๊บอ่าเราก็ สามารถเลือกได้สองอย่าง อย่างแรกนะครับ ปุ่มด้านล่างเรามาดูด้านล่างนะ Buy now นะครับ ก็คือซื้อทันที ส่วนสีเขียวๆที่อยู่ข้างๆเนี่ยที่ว่าเขียนว่า add to cart เนี่ย ก็คือการหยิบใส่ตะกร้า ความหมายคืออะไร ท่านลองนึกภาพนะครับ เวลาที่ท่านไปร้านสะดวกซื้อไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ต เวลาท่านเดินเข้าไปซื้อสินค้านะครับ ท่านสามารถหยิบสินค้าหนึ่งแล้วเดินไปจ่ายตังค์ได้เลย อันนี้ก็คือ buy now buy now ก็คือซื้อทันที ไม่สนใจซื้อสินค้าชนิดอื่นนะครับ แต่ผมแนะนำให้ท่านกดปุ่มสีเขียวดีกว่า ก็คืออ่ะโอเค เราเดินไปเดินไปนู่นไปนี่ แล้วเราก็หยิบเข้ามาใส่ตะกร้าเราก่อน แต่สุดท้ายเราอาจจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะ มันเป็นสิทธิ์ของเรานะครับ ก็ให้ท่านกดปุ่ม add to cart หยิบใส่ตะกร้าไว้ก่อน อ่าพอหยิบ add to cart ปุ๊บสังเกตไหมครับ มันก็จะมีในมุมขวาบนนะครับ ที่เป็นรูปตะกร้าเนี่ยมีเลขหนึ่งขึ้นมาอ่ะแสดงว่ามีสินค้าหนึ่งชิ้นในตะกร้าแล้ว ให้ท่านกดปุ่มนะครับ ที่เป็นลูกศรชี้ไปด้านซ้ายนะครับ ก็คือกลุ่มปุ่ม back หรือว่าปุ่มกดถอยหลังนั่นเอง ถอยหลังหนึ่งครั้งปุ๊บอ่ามันก็จะกลับมาเป็นหน้ากลุ่มสินค้าก็คือกลุ่ม e-book กดอีกครั้งหนึ่งถอยหลังอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะกลับมาเป็นหน้าหลักของร้านค้า Wellness Hub นั่นเอง เสร็จแล้วท่านก็ลองดูนะครับ วิธีการเลือกซื้อสินค้าแบบที่สองก็คือ เลื่อนจากหน้าเลยประมาณเหมือนเดินในร้านเลยแหละ เดินทุกแถวนะครับอ่าลองเลื่อนดูบางทีสินค้ามันเยอะอ่ะอ่าอาจจะสองร้อยรายการสามร้อยรายการห้าร้อยรายการหรือเป็นพันรายการเนี่ยท่านก็ลองเลื่อนดูนะครับอ่าเลื่อนลงเลื่อนขึ้นนะครับ ดูว่าสินค้าตัวไหนที่ท่านกำลังหาอยู่นะครับอ่าสมมุติปุ๊บไปเจอสินค้าที่ท่านหาแล้วเป็นเป็นแอสตาแซนทีนยี่ห้อแอสตาชัวนะครับอ่าแพ็กเกจสองกล่องนะครับ สมมติท่านสนใจนะครับก็กด add to cart เอ๊ะเอ่อก็คือกดใส่ตะกร้าหยิบใส่ตะกร้า สังเกตนะครับพอกดหยิบใส่ตะกร้าปุ๊บมุมบนขวาเนี่ยในตะกร้าจะมีสินค้าเป็นเลขสองแล้วก็คือเป็นสองชิ้นนะครับอ่ะก็กดกลุ่มถอยหลังอีกรอบนึงนะครับอ่ามันก็จะกลับมาเป็นหน้าอะไรครับมันกลับมาเป็นหน้าหลักของร้านค้า Wellness Hub นั่นเอง ทีนี้อันนี้คือสองวิธีการในการเลือกซื้อใช่ไหมครับปรากฏว่าเอ๊สินค้ามันเยอะเหลือเกินหายากนะครับ ใช้วิธีการค้นหาได้ไหมอ่าเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาด้านบนสุดนะครับ ให้ท่านสังเกตนะครับ ในรูปกรอบสี่เหลี่ยม มันเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆกับแว่นขยาย สัญลักษณ์นี้มันมีความหมายว่าการค้นหาสินค้านั่นเอง ท่านสามารถหาสินค้าได้จากการค้นหานะครับ ให้กดปุ่มตรงนี้ พอกดปุ่มตรงนี้ไปปุ๊บ มันจะเป็น search by keyword or product name ก็คืออยากจะหาอะไรท่านก็พิมพ์ลงไปเลย ชื่อสินค้าก็ได้หรือชื่อสินผลิตภัณฑ์อะไรที่ท่านกำลังสนใจอยากจะหานั่นแหละครับ ให้ท่านพิมพ์ลงไปในช่องนี้นะครับอ่าสมมติในวิดีโอนี้เป็น พรีไบโอติก นะครับ ก็ท่านก็พิมพ์ลงไปแล้วก็กด enter นะครับ ปรากฏกด enter เข้าไปมันมีสินค้าเยอะแยะเลยที่เกี่ยวกับ พรีไบโอติก อ้าวแต่มีตัวหนึ่งสิ่งที่ท่านอยากหาอยู่เจอแล้ว อ่ากดเข้าไปนะครับ ก็เหมือนเดิม แนะนำให้กด add to cart ไว้ก่อน ก็หยิบใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บจ้าสังเกตมุมบนขวานะครับ สินค้าในตะกร้ามี สาม ชิ้นแล้ว ท่านก็กดปุ่ม back นะครับกลมบนปุ่มถอยหลังนะครับ มุมบนซ้ายได้เลย กด หนึ่ง ครั้งปุ๊บอ่าก็กลับมาเป็นหน้า Search กดอีกปุ่มนะฮะอีกหนึ่งครั้งก็กลับมาเป็นหน้าหลักอ่ะสังเกตไว้ว่าตอนนี้คือหน้าหลักของร้านค้านะครับ สินค้าในตะกร้าก็มีอยู่ สาม ชิ้นละ อ่ะท่านก็ลองดูว่าท่านอยากจะเลือกซื้อสินค้าอะไรเพิ่มไหมอ่ะเดินเดินดูเล่นๆก่อน ปรากฏเอ๊ะไม่มีละไม่อยากได้ต้องการละงั้นก็ไปเคาน์เตอร์จ่ายเงินนะ ดูสังเกตด้านมุมบนขวานะครับ ในตะกร้ามีเลข สาม ก็คือมีสินค้าอยู่ สาม ชิ้น ท่านก็กดปุ่มในตะกร้าเนี่ยไอ้กดปุ่มตะกร้านี้นะครับอ่ะมาถึง มาดูแล้วทีนี้มันก็ประมาณว่าเอาตะกร้ามาดูซิมีสินค้าอะไรบ้างนะครับก็มีพรีไบโอติกหนึ่งชิ้นนะครับ มีแอสต้าแซนทีนแอสตาชัวเนี่ยหนึ่งชิ้น มีหนังสือ อีบุ๊กฮอร์โมน for anti-aging อีก หนึ่ง ชิ้นอ่าสังเกตเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบ อันนี้สามารถเพิ่มลดจำนวนได้ หรือท่านเปลี่ยนใจไม่อยากได้แล้วก็ได้นะ สังเกตไหมครับว่ามันจะมีลูกศรถังขยะอยู่ เอ้ย มีสัญลักษณ์ถังถังขยะอยู่ ไอ้สัญลักษณ์ถังขยะเนี่ยมันก็คือการลบ การลบสินค้าตัวนี้ก็คือหยิบอะหยิบออกไม่เอาละเปลี่ยนใจนะครับ หรืออาจจะเพิ่มก็ได้ ในกรณีที่ผมยกตัวอย่างว่าเพิ่มแล้วกันนะ เพิ่มสินค้าพรีไบโอติกนะครับ จาก หนึ่ง เป็นสอง นะเห็นไหมครับ เสร็จแล้วปุ๊บถ้าเกิดท่านก็ตรวจสอบดูว่าสินค้าที่ท่านอยากได้เนี่ยครบไหม ถ้าครบแล้วไม่ต้องการเพิ่มแล้ว อยากจะจ่ายเงินละ ให้ท่านกดปุ่มเครื่องหมายถูกนะครับ ที่เห็นใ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 นวงกลมเนี่ยไอ้ในในสี่กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย เครื่องหมายถูกสีดำเนี่ย หน้าปุ่ม Wellness Hub ก็คือเลือกสินค้าทั้งหมดเพื่อจะจ่ายตังค์ละ อ่าเสร็จแล้วท่านมากดที่ ปุ่มคูปองหน่อย อ้าว บางทีมันมีโปรโมชั่น มันมีโค้ดส่วนลดนะครับ อ่า ท่านก็สามารถลองไปดูซิมันมีโปรโมชั่น มันมีโค้ดส่วนลดอะไรหรือเปล่า อ่า ลองกดซิ ปุ๊บ อ่า ไม่มีฮะ แต่ถ้าสมมติมีท่านก็สามารถใช้โค้ดส่วนลด ใช้คูปองส่วนลดได้นะครับ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บ ก็มาดูสุดท้ายนะครับ หลักการนะ สังเกตนะเวลาท่าน สั่งซื้อสินค้าออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ หลักการมันง่ายๆเลยให้ท่านอ่านจากซ้ายไปขวาเหมือนหนังสือนะครับ แล้วอ่านจากบนลงล่างนะครับ ใจเย็นๆทำไปทีละขั้นตอนนะครับ ทุกอย่างมันทำมาให้คนเนี่ยสามารถใช้งานได้ มันสื่อสารกับคน เพราะฉะนั้น เลื่อนสายตานะครับจากซ้ายไปขวา เลื่อนสายตาจากบนลงล่าง ตอนนี้มันถึงลงข้างล่างแล้วใช่ไหมครับ total ก็คือทั้งหมด ห้าพันแปดสิบเก้า บาท กดปุ่ม buy now วงเล็บสี่ แสดงว่ามีสินค้าทั้งหมด สี่ ชิ้นไงครับ อ่าทีนี้ขั้นตอนก็จะสรุปแล้ว place order คือ order ที่ท่านสั่งเนี่ยมีทั้งหมด สี่ item นะ สี่ ชิ้นนะครับ shipping address นะครับ ก็คือเอ่อที่อยู่ที่ท่านจะจัดส่งนั่นเองนะครับ ตอนนี้มันไม่มีในระบบท่านก็กดปุ่ม add shipping address ได้เลย กดไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ท่านต้องกรอกเนี่ยก็เหมือนกับปกติทั่วไประบบออฟไลน์ระบบออนไลน์มันก็เหมือนกันนะครับ ก็คือท่านจะต้องกรอกที่อยู่จัดส่งนะครับ ก็ไล่จากบนลงล่างลงไปชื่อนามสกุลนะครับ ที่อยู่จัดส่งนะครับ จังหวัด รหัสไปรษณีย์เบอร์มือถือแล้วก็อีเมล เพียงแต่ว่าท่านอาจจะสังเกตดูว่า ท่านใช้ใช้ใช้เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ แต่ความหมายมันก็คือกันนั่นแหละ มันไม่หนีไม่พ้นนะครับ ก็มีหลักๆก็คือสิ่งที่ผมบอกไปทั้งหมด ชื่อนามสกุลที่อยู่จัดส่งจังหวัดรหัสไปรษณีย์เบอร์มือถือ แล้วก็อีเมล อันนี้ทั้งหมดมันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องใช้ในการ จำเป็นจะต้องใช้ในการส่งสินค้าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับอ่ะใส่อีเมลเข้าไป อ่ะทีนี้ตรงนี้ท่านให้สังเกตนะ เครื่องหมายถูกที่อยู่ด้านล่างเนี่ย สังเกตไหมครับ เครื่องหมายที่เขียนว่า save this address to your line account ตรงนี้สำคัญนะ หมายความว่าเวลาท่านกรอกเนี่ย โอ้โห ต้องมากรอกทุกครั้งเลยหรือเปล่า ไม่จำเป็นครับ ท่านกรอกครั้งนี้ครั้งเดียวพอ แล้วก็กด save ที่อยู่เนี่ย แล้วครั้งหน้าท่านก็ไม่ต้องมานั่งกรอกแล้ว ยกเว้นถ้าท่านจะเปลี่ยนใจไปส่งสินค้าไปให้แฟน ให้สามี ให้ครอบครัว ให้พ่อ ให้แม่ ให้ ลูกอะไรเงี้ยต่างๆ แล้วแต่ท่านได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าที่อยู่เดิมๆเนี่ยที่ท่านเคยส่ง ก็ไม่จำเป็นต้องกรอกใหม่นะครับ กด Save Address นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Save ที่อยู่ด้านล่างสีเขียวได้เลยครับ อ่าพอกดปุ๊บ สังเกตนะที่อยู่ที่ท่านกรอกเนี่ยมันจะจะมาโผล่ละ ท่านก็เลื่อนลงมา Shipping Address เสร็จปุ๊บก็มาเป็น Shipping อ่า Shipping ก็เลือกดูว่า เอ่อมีบริษัทขนส่งอันไหนให้เลือกบ้างนะครับอ่าในสมมติในกรณีนี้ในวิดีโอนี้เลือกอ่า Flash Express นะครับก็คือขนส่งธรรมดา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฟรีนะครับ อ่ามาส่วนของ Payment นะครับ การชำระเงิน ก็ให้ท่านสังเกตนะครับว่าท่านอยากจะเลือกวิธีการชำระเงินแบบไหนสำหรับในวิดีโอนี้ ผมจะสอนวิธีการชำระแบบโอนเงินแบบเบสิกธรรมดาเลยก็คือ Bank Transfer นะครับ ให้ท่านกดปุ่มนี้สำคัญนะต้องกดนะ ปุ๊บพอกดปุ๊บก็จะมีจุดสีเขียวๆขึ้นมานะครับ แล้วท่านก็เลื่อนจากบนลงล่าง ตอนนี้มันมาล่างสุดแล้วนะครับ คูปองก็ไม่มีใช้ Sub Total ทั้งหมด Free Shipping ทั้งหมดฟรี สุดท้าย Total ทั้งหมด รวมเป็นตัวเลขยอดนะครับ ห้าพันแปดสิบเก้า บาท ให้ท่านกดปุ่มสีเขียว Place Order ได้เลยครับ อ่าตรงนี้หน้านี้ก็จะเป็นการสรุปแล้ว อ่าออเดอร์ทั้งหมดนะครับ ท่านจะต้องทำการป่า Pay with Bank Transfer คือต้องโอนเงินนะครับ ภายในวันที่นี้นี้นี้ก่อนเวลานี้นี้นี้ แล้วก็ทั้งหมดรายการทั้งหมดกี่บาทนะครับ แล้วก็รายละเอียดขนส่งในทั้งหลายเนี่ยท่านก็สามารถอ่านจากบนลงล่างจากซ้ายไปขวาอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ บัญชีที่ต้องโอนนะครับ สังเกตนะ Merchant Bank Transfer Account นะครับ สังเกตดีๆนะ อันนี้คือบัญชีที่ท่านจะต้องโอนนะครับ ก็ปุ่มเอ๊ะแถบตัวเลขสีเขียวๆนะครับ แล้วก็บัญชีกับอะไรต่างๆเนี่ยชื่อบัญชีอะไรต่างๆเนี่ย ให้ท่านไปโอนตามนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดนะ กดปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันมีจุดสีเขียวๆเนี่ยขึ้นมา ถ้าไม่มีจุดสีเขียวๆเนี่ย บางท่านจะเจอปัญหาว่า เอ๊ะทำไมมันแนบสลิปไม่ได้ แนบสลิปไม่ได้ ท่านจะต้องกดปุ่มตรงนี้ให้มีจุดเล็กๆสีเขียวๆหน้าสัญลักษณ์ธนาคารนั้นก่อนนะครับ อ่ะ กดไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วท่านเนี่ยสามารถไปเลือกการโอนเงิน ไม่ว่าจะโอนเงินแบบ Mobile Banking ในมือถือก็ได้ ไปโอนเงินในตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้ หรือจะไปโอนเงินใน ธนาคารก็ได้ สุดท้ายสำคัญคือหลักฐานในการโอนเงินก็คือสลิปการโอนเงินนั่นเอง ถ้าท่านไม่กดปุ่มสี บัญชีธนาคารด้านบนใช่ไหมครับ ปุ่ม Attach Slip เนี่ยจะไม่ขึ้นให้ท่านกดนะครับ เสร็จแล้วท่านก็กดปุ่ม Attach Slip ได้เลยครับ นะสังเกตอยู่นะฮะ คือไม่ว่าจะโอนเงินวิธีไหนเนี่ยมันใช้งานได้หมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้ผมยกตัวอย่างนะ ถ้าบางทีกรณีเนี่ยบางคนนะครับไปโอนเงิน แล้วก็แบบ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ปิดแอปพลิเคชันไปไลน์ไปแล้วเนี่ย เอ้ย แล้วทำไงต่อ ปิดไปแล้วมันจะทำไงต่อ ไม่ต้องตกใจครับผม ให้ท่านนะครับ ไป ทำการโอนเงินอะไรก็แล้วแต่ แล้วเสร็จแล้วกลับมาที่ Line นะครับ แล้วเข้าไปที่ Line Official ร้านค้า Wellness Hub นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ข้อความแชท อ่า มันก็จะขึ้นไงว่า เฮ้ย คุณมีการทำคำสั่งซื้อไปนะ แต่ยังไม่จบขั้นตอน ก็คือต้อง pay with bank transfer หรือว่าต้องจ่ายตังก่อนนั่นเอง อ่ะ ทีนี้มันก็จะมีปุ่มสีเขียวนะ เขียนว่า inform payment นะครับ ท่านก็กดปุ่ม inform payment ภาษาไทยก็คือการแจ้งการชำระเงินนั่นเองนะครับ กดปุ๊บ อ่า มันก็จะกลับมาหน้าเดิมนั่นเองครับ บางทีบางท่านไปโอนเงินนะที่ เอ ที เอ็ม ไปโอน เอ่อ ไปโอนเงินที่ธนาคาร หรือปิดแอปพลิเคชัน Line แล้วไปเปิด Mobile Banking เพื่อจะโอนเงินเนี่ย ไม่ต้องตกใจว่าหน้านั้นมันหายไปไหนนะครับ ก็กลับมาตรงนี้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็มากดปุ่ม ธนาคารนะครับ เพื่อให้มีจุดสีเขียวๆก่อน เพื่อจะได้ attach slip หรือว่าแนบสลิปได้นั่นเองครับ เสร็จแล้วท่านก็ไม่ต้องตกใจละ อ่ะ มันก็กลับมาหน้าเดิมเห็นไหมครับ แล้วก็กดเลือกสลิปที่ท่าน เอ่อ แนบเข้าไป ที่โอนเนี่ย แนบเข้าไป อ่าเสร็จแล้วปุ๊บก็ระบบก็อัปโหลดอะไรของมันอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บ ไม่ต้องเห็นไหมระบบมัน auto มันฉลาดเห็นไหมท่านไม่ต้องไม่ต้องกรอกอะไรเลยนะครับก็เหลืออย่างเดียวก็กดปุ่มอ่า inform payment ก็คือการส่งนะครับหลักฐานการโอนเงินเนี่ยให้ร้านค้าเพื่อตรวจสอบอ่าเห็นไหมสังเกตนะครับ thanks for purchase ก็คือขอบคุณสำหรับคำสั่งซื้อนะครับ อ่าแต่อันนี้ยังไม่จบนะครับ ท่านทำการแนบรูปแนบหลักฐานการโอนเงินแล้วก็ส่งไปให้ทางร้านค้าตรวจสอบนะครับยังไม่จบนะ อันนี้สังเกตนะครับว่า Line ร้านค้านะครับของ Wellness Hub ก็จะส่งคำขอบคุณมาว่า ขอบคุณสำหรับคำสั่งซื้อนะครับ Order Number นี้เลขยาวปืดเลยนะครับรอก่อนสักครู่นะครับ รอได้ รอให้ร้านค้าเนี่ยทำการตรวจสอบว่าได้รับเงินตามที่ เอ่อเราเนี่ย inform payment หรือว่าแนบสลิปการโอนเงินไปหรือเปล่านะครับร้านค้ากดยืนยันกลับมาแล้วว่าได้รับเงินนะครับก็คือ ตรงตามอย่างที่ท่านเนี่ยโอนเงินไปเรียบร้อยแล้วเขาเรียกว่า payment approve นะครับก็คือการยืนยันการได้รับเงินแล้วอ่ะก็เหมือนกันมันก็นึกท่านนึกนึกภาพดูเวลาเอ่อสมมติท่านโอนเงินไปให้ลูกท่านอ่ะ โอนเงินไปให้พ่อแม่นะครับโอนเอ่อโอนเงินอะไรก็แล้วแต่นะสุดท้ายแล้วเนี่ยทางฝั่งผู้รับเขาก็ต้อง โทรกลับมานะครับเออได้รับเงินแล้วนะอ่าไปปรับ book bank ไปปรับ statement ละได้รับเงินแล้วนะเปิดดู mobile banking ดูแล้วได้รับเงินแล้วนะนะครับอันนี้ก็คือกันนะครับความหมายเดียวกัน ร้านค้าก็จะทำการตรวจสอบนะครับว่าได้รับเงินตรงครบตามที่ท่านเนี่ย ยืนยันไปว่าจ่ายเงินแล้วนะอ่าถ้าถ้าเกิดว่าอันเนี้ยความหมายก็คือว่า payment approve แสดงว่าทุกอย่างจบแล้วครับการจ่ายเงินสมบูรณ์แล้ว จากนั้นท่านก็รอต่อไปนะครับร้านค้าก็จะทำการส่งสินค้ามา ถ้าร้านค้าส่งสินค้ามามันก็จะเด้งขึ้นมาว่า order is on its way นะครับก็หมายความว่าได้ทำการส่งสินค้าให้ท่านแล้วนะครับแล้วก็เช็คสถานะการจัดส่งได้ด้วยโดยที่สถานะการจัดส่งเนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัวเลขมาตามอะไรของท่านนะไอ้ตามตามเอ่อเขาเรียกอะไรนะตาม บริษัทจัดส่งอ่ะบริษัทขนส่งนะครับแต่ละบริษัทขนส่งก็จะใช้ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ผมสมมติตัวเลขเป็นเฉยๆว่าเขียนว่า tracking number แต่จริงๆแล้วมันก็จะเป็นตัวเลขนะ ท่านก็สามารถกดปุ่มสีเขียวนะครับเพื่อเช็คสถานะ สินค้าว่าถึงไหนแล้วนะครับมันก็จะลิงก์เข้าไปที่หน้าอะไรขนส่งนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้วสำหรับการ สั่งซื้อสินค้าโดยใช้วิธีการโอนเงิน ทีนี้เข้ามาสู่ช่วงที่สองก็คือ การสั่งซื้อสินค้าใน Line Shopping Line My Shop เพียงแต่ว่าใช้วิธีการชำระเงินแบบโอนเงิน เอ้ยแบบบัตรเครดิต หรือว่าแบบ แรบบิทไลน์เพย์ สำหรับท่านไหนนะครับที่ดูมาตั้งแต่ต้นเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันยาว ท่านสามารถนะเลื่อนไปจนท้ายสุดได้เลยนะครับ ก็ มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านไหนเนี่ยไม่เคยสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถดูแล้วก็ทำไปพร้อมกันได้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับให้ท่านเปิดไปที่แอปพลิเคชัน Line ของท่านในมือถือท่านนะ แล้วก็เปิดไปที่ร้านค้า Line Official Wellness Hub แล้วก็ไปดูที่ด้านล่างนะครับ กดปุ่ม Main Menu อ่าเสร็จแล้วท่านก็เข้าไปที่ปุ่มสีเขียวๆที่เขียนว่า My Shop นะครับ กดได้เลย อืม อันนี้คือร้านค้านะครับ หน้าร้านค้าเอ่อ Wellness Hub สังเกตนะไอไอในลูกศรเนี่ยอันนี้คือแถบที่กำลังเลื่อนเลื่อนอยู่เนี่ย อันนี้คือแถบโปรโมชั่นของ Line Shopping นะครับ ก็ท่านสามารถดูอัปเดตอะไรต่างๆได้นะครับ อ่าเลื่อนเลื่อนลงมา อันนี้เป็นแถบ Product นะครับ แถบ Product ก็คือแถบกลุ่มสินค้านั่นเอง อันเนี้ยมันก็จะมีสินค้าอะไรต่างๆ ลองกดปุ่มด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่า See All ดู มันก็จะขึ้นมาเป็นแถบกลุ่มสินค้าเยอะแยะหมดเลย อันนี้เป็นวิธีการเลือกสินค้าจากกลุ่มสินค้านะครับ ก็ลองดูว่าท่านสนใจสินค้าไหน อ่ะสมมุตินะ เป็นกลุ่ม e-book นะครับ e-book ก็คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในนี้มันมีทั้งหมด สอง เล่มก็คือความลับชะลอวัยกับฮอร์โมนเพื่อชะลอวัย สมมุติท่านสนใจเล่มขวานะครับ ก็กดปุ่มไป อ่ะทีนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยสำคัญนะ ท่านลองนึกว่าลองนึกภาพนะครับว่า เวลาท่านไปร้านสะดวกซื้อเนี่ย ไปร้านเอ่อ ไปร้านสะดวกซื้อไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย เวลาท่านไปซื้อสินค้าเนี่ย ท่านไม่จำเป็นจะต้องซื้อสินค้าทุกอย่างนะ ท่านสามารถหยิบสินค้าชิ้นนี้แล้วก็ไปจ่ายตังค์ได้เลย ความหมายก็คือกด buy now นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะหยิบสินค้าเนี้ยเข้ามาใส่ตะกร้าก่อน แต่อาจจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะ มันเป็นสิทธิ์ของท่าน แล้วตอนสุดท้ายท่านค่อยไปดูที่แคชเชียร์ว่าอ่าโอเค สินค้าชิ้นนี้เอาไม่เอาอะไรต่างๆเนี่ย ก็กดปุ่ม add to cart อ่ะความหมายมันก็คือการไม่ว่าจะเป็นสินค้าอาจารย์สั่งซื้อสินค้าออฟไลน์ออนไลน์เนี่ย ความหมายมันคือกันนะครับ แต่ผมแนะนำให้ท่านกดปุ่ม add to cart นะครับหยิบใส่ตะกร้าไว้ก่อน อ่าทีนี้พอกดปุ่ม add to cart สังเกตมุมบนขวานะครับ ตะกร้ามีเลขหนึ่งขึ้นมา แสดงว่าในตะกร้าสินค้ามีสินค้าหนึ่งชิ้นแล้วก็คือหนังสือเล่มนี้นั่นเอง เสร็จแล้วท่านก็กดปุ่มที่อยู่มุมบนซ้ายคือลูกศรชี้ไปด้านซ้ายก็คือกลุ่ม back ปุ่มถอยหลังนั่นเองนะครับ กดหนึ่งครั้งปุ๊บอ่ามันก็กลับมาในกลุ่มสินค้า e-book ใช่ไหมครับ กดอีกหนึ่งครั้งปุ๊บ มันก็กลับมาหน้าหลักอ่าทีนี้พอกลับมาหน้าหลักท่านก็ลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงสิ มันมีสินค้าอะไรที่ท่านกำลังหาอยากได้อยู่หรือเปล่านะครับอ่าไปเจอสินค้า แอสต้าแซนทิน นะครับ ยี่ห้อ แอสตาชัว เอ๊ะ สนใจแฮะ กดปุ่ม add to cart อีกอย่างหนึ่งปุ๊บ สินค้าในตะกร้ามุมบนขวามันก็จะขึ้นเป็นสองแล้ว ทีนี้ฮะก็กดปุ่ม back มุมบนซ้ายนะครับ ถอยกลับมาหน้าหลักอีกท่านก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลง อ้าวโห สินค้ามีเป็นพันรายการเลย หาไม่ไหว ถามพนักงานสิ อ่า อันนี้ก็คือความหมายของการ searching หรือว่าการค้นหาสินค้าที่ท่านกำลังสนใจอยู่ ให้ท่านดูสายตานะครับ ไปที่แถบเดียวนะครับ ระดับเดียวกันกับคำว่า product เนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์ลูกศร เอ้ย สัญลักษณ์นะครับ ที่เป็นคล้ายๆกับแว่นขยายเนี่ย ความหมายของอันนี้ก็คือการค้นหาการ searching นั่นเอง ให้ท่านกดลงไป เสร็จแล้วท่านก็พิมพ์ keyword พิมพ์ชื่อสินค้า พิมพ์อะไรก็ได้ที่ท่านกำลังสนใจเนี่ย สมมติ เอ้ยอยากได้ พรีไบโอติก ฮะ กดเข้าไปปุ๊บ enter อ่า เสร็จแล้วมันก็ขึ้นมานะครับ สินค้าที่เกี่ยวข้องกับ พรีไบโอติก เนี่ย อ้าว เจอแล้ว ไอ้ที่ท่านกำลังหาอยู่นะครับ ท่านก็กด add to cart เหมือนเดิมได้เลย สังเกตนะครับ มุมบนขวา สินค้ามี สาม ชิ้นแล้ว ท่านก็กดปุ่ม back นะครับ มุมบนซ้าย ลูกศรชี้ไปด้านซ้าย กลับมาที่หน้าค้นหา กดอีกทีนึง กลับมาหน้าหลักสินค้า อ่ะ ท่านก็ลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูซิว่ามีสินค้าอะไรที่ท่านต้องการเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่ถ้าดูแล้ว เออ โอเค พอละแค่นี้แหละ ไปที่แคชเชียร์จ่ายเงินได้เลย ท่านก็กดปุ่ม สัญลักษณ์มุมบนขวาคือตะกร้าสินค้ามีสินค้าทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ อ่า ดูปุ๊บ ตรวจสอบนะครับ หลักการก็เหมือนกัน เหมือนกันเลย ซ้ายไปขวาบนลงล่างนะครับ เหมือนท่านอ่านหนังสือ หลักการเดียวกันนะ คือระบบออนไลน์เนี่ยทำมาให้ท่าน ทำมาให้คนเนี่ยใช้งานได้ง่ายๆ ถ้าใช้งานยากๆเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่ละ อ่า จากบนลงล่างนะครับ ดูดูไอ้สินค้าครบไหมนะครับ มีจำนวนเท่าไหร่นะครับ หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับ สามารถลบ สามารถบวกเพิ่มได้ ลดได้ หรือว่าถังขยะนะครับ ที่อยู่ด้านหลังด้านขวาเนี่ย ก็เปลี่ยนใจละไม่เอาละได้นะครับ สมมติในกรณีเนี้ยเพิ่ม พรีไบโอติก นะครับ จาก หนึ่ง ชิ้นเป็น สอง ชิ้นนะครับ อ่า มันก็จะระบบก็จะทำการคำนวณเงิน ท่านก็ลองตรวจสอบดู โอเค ครบถ้วนตามที่ท่านต้องการหรือเปล่า สำคัญนะครับ ตอนนี้คืออะไร ถ้าท่านโอเค ไม่เปลี่ยนใจแล้วนะครับ จะเลือกสินค้าทั้งหมดนะครับ ให้ท่านกดเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ ข้างหน้า Wellness ครับ มันก็จะเลือกสินค้าทั้งหมด เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง มาดูซิว่า เอ๊ะ มันมีคูปอง มันมีส่วนลดอะไรเพิ่มเติมไหม ลองกดดูซิ โอเค ไม่มีนะครับ แต่ถ้ามีท่านก็สามารถเลือก Apply เลือกใช้งานได้เลย เสร็จแล้วท่านก็มากดปุ่ม Total ว่ากดปุ่ม Buy Now นะครับ สินค้าวงเล็บมีทั้งหมด สี่ ชิ้น สี่ รายการนั่นเอง ปึ๊บ อ่ะ สินค้ามันมีทั้งหมด สี่ รายการใช่ไหมครับ ท่านก็ตรวจสอบกันมาปุ๊บ อ่า กด add shipping address ก็คือการเพิ่มที่อยู่จัดส่งนั่นเอง อ่ะ ก็กดลงไป ท่านก็ทำการกรอกนะครับ ชื่อนามสกุลที่อยู่จัดส่งจังหวัด รหัสไปรษณีย์ เบอร์มือถือ อีเมล ก็กรอกลงไปได้เลย สังเกตนะครับ ไม่ว่าท่านจะซื้อสินค้าหน้าร้าน ซื้อสินค้าออฟไลน์ออนไลน์เนี่ย หลักการมันคือการ มันก็คือการสื่อสารทั้งหมดนะครับ ทีนี้มันอยู่ในขั้นตอนการสื่อสารการกรอกที่อยู่สำหรับขนส่งสินค้า เพราะฉะนั้นท่านจะต้องสำคัญนะ จริงๆผมรู้สึกว่าตรงนี้มันดีกว่าด้วยซ้ำ เพราะว่าอะไร มันไม่ได้ใช้ การเขียนไง <laughs> ท่านสังเกตไหมครับว่าถ้าเกิดว่าท่านใช้วิธีการเขียนลายมืออ่านออกไม่ออกอย่างเงี้ย อันนี้มันใช้วิธีการพิมพ์นะครับ มันก็จะดีกว่า อ่ะ สุดท้ายโอเค สุดท้ายแล้วก็กดปุ่มเซฟนะครับ ปุ๊บที่อยู่ของท่านก็จะเข้ามาอยู่นี้ละ อ่ะ ครั้งต่อไปถ้าท่านอยากจะส่งที่อยู่เดิมก็เลือกได้เลย ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ทุกครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มาส่วนของ shipping ก็คือบริษัทขนส่งท่านก็เลือกนะครับ ขนส่งที่ท่านอยากจะใช้ เลื่อนลงมามาเป็น payment payment สังเกตนะครับ ให้ท่านนะ เลือก อันนี้ผมแนะนำนะครับ เลือกไปเลย เป็น Rabbit Line Pay ไปเลย เพราะสุดท้ายมันก็สามารถใช้บัตรเครดิตได้เหมือนกัน และที่สำคัญมันก็ยังได้ Line Point ด้วย Line Point เนี่ย หนึ่ง point เท่ากับ หนึ่ง บาท สามารถเอาไปใช้งานอื่นๆได้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เพราะว่า Line Point เนี่ยมันก็เป็น e-wallet นะ เป็นกระเป๋าเงินออนไลน์ที่ท่านสามารถเอาไปใช้บริการซื้อสินค้าหรือซื้อขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยได้เยอะแยะไปหมดเลย ให้ท่านเลือก Rabbit Line Pay ตรงนี้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมาปุ๊บด้านล่าง place order นะครับ อ่า ตรงเนี้ยสำคัญ ถ้าท่านไหนนะ ยังไม่เคยสมัครนะครับ อ่า Rabbit Line Pay ยืนยันตัวตน เชื่อมต่อบัตรเครดิตนะครับ ท่านสามารถไปดูวิดีโอได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิดีโออีกวิดีโอหนึ่งไว้นะครับ คือสุดท้ายแล้วนะ มันคือขั้นตอนการกรอกรหัส password ทั้งหมด หก หลัก เป็นตัวเลขนะครับ ตัวนี้แต่ละคนเนี่ย แต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะ password ของท่านไม่เหมือนกัน ตรงนี้หน้าจอมัน record วิดีโอมันไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็น password ส่วนตัว ท่านก็กรอกไปเลย พอกรอกปุ๊บ ถ้าท่านพิมพ์ password ถูก การสั่งซื้อตัวนี้ถือว่าจบสมบูรณ์แล้ว ท่านทำการสั่งซื้อแล้ว หลังจากนั้นท่านก็รอรับสินค้าไป แต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนยังดูแล้ว เอ้ย ยังไม่ค่อยเข้าใจ ยังไม่เคยสมัครใช้บริการนะครับ Rabbit Line Pay ยังไม่เคยเชื่อมต่อบัตรเครดิต ยังไม่เคยยืนยันตัวตนกับ Rabbit Line Pay เนี่ย ให้ดูวิดีโอตามที่มุมบนขวาได้เลยครับ อ่ะเห็นไหมคำสั่งซื้อสมบูรณ์แล้วนะครับ อ่ะแล้วหลังจากนั้นท่านก็รอรับสินค้าไปอ่ะก็เป็นการจบสิ้นนะครับ การสั่งซื้อสินค้าใน Line Shopping ใน Line My Shop แบบ Step by Step นั่นเองครับ